คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ถ้าใช่ทางเลือกเหล่านี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับโทษ เอาใหม่นะ เมื่อกี้มันเหมือนกับคลิปชักชวนเข้าขายตรงไปหน่อย คือวันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรมที่มันช่วยอัดคลิปย้อนหลังกับคุณได้ เกมเมอร์อย่างเราเราก็คงเคยเป็นใช่ไหมล่ะ ที่แบบเวลาเล่นเกมแล้วเราเจอฉากสวยๆอ่ะ เป็นฉากที่น่าจดจำแล้วเราอยากจะเก็บมันเอาไว้อ่ะ ไม่อยากให้มันปล่อยผ่านไป ทางนี้คือทางเลือกสำหรับคุณ โดยโปรแกรมที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยมี สอง โปรแกรมด้วยกัน หนึ่ง NVIDIA GeForce Experience สอง Microsoft Xbox อ่ะ มาดูความต้องการของทั้ง สอง โปรแกรมกันก่อน หนึ่ง NVIDIA GeForce Experience เนี่ยต้องเป็นคนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียว NVIDIA เท่านั้น และต้องเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น หกสิบ ขึ้นไป เก้าหกศูนย์ ขึ้นไปอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นซีรีส์สิบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ก็ใช้ได้
อ่ะ ต่อไปเรามาดูความต้องการของโปรแกรม Microsoft Xbox นี่กัน โดยเจ้าโปรแกรมตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันที่แถมมากับ Windows สิบ คนที่ใช้เนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้ Windows สิบ เท่านั้น โดยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใช้การ์ดจอที่เป็นซีรีส์ หกสิบ ขึ้นไปอย่างที่ผมบอก แล้วก็ไม่ได้ใช้ Windows สิบ เงี้ย วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ มันยังมีโปรแกรมอื่นที่สามารถอัดคลิปเกมย้อนหลังได้อยู่ โอเค เรามาต่อสำหรับคนที่มีคุณสมบัติสำหรับที่โปรแกรมทั้งสองตัวนี้ต้องการกันนะครับสำหรับโปรแกรมแรกเนี่ย NVIDIA GeForce Experience ถ้าเกิดว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่แล้วเราต้องการอัดคลิปย้อนหลังเนี่ย ให้เรากด Ultimate เอฟ สิบ โดยถ้าหากว่าทำการอัดคลิปย้อนหลังเรียบร้อยเนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาในเกมว่าทำการอัดให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในโปรแกรม Microsoft Xbox นะครับ หากเราต้องการจะเปิดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้กดปุ่ม Windows G แต่ถ้าเกิดจะต้องการอัดคลิปย้อนหลังเนี่ย ให้กด Windows Ultimate G ซึ่งถ้าหากกดแล้วมี pop-up ขึ้นมาแสดงว่าเราได้ทำการอัดคลิปย้อนหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ อีกนิดนึง ส่วนโปรแกรม GeForce Experience เนี่ยนะฮะ มันเป็นไดรเวอร์ของการ์ดจอที่เป็นซีรีส์ค่ายเขียว NVIDIA นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ต้องไปดาวน์โหลดมานะฮะ มันเป็นไดรเวอร์ อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือทั้งสองโปรแกรมเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการอัดย้อนหลัง โดยทั้งสองโปรแกรมเนี่ยมีความสามารถที่เหมือนกันเลย ก็คือทั้งสองโปรแกรมสามารถที่จะอัดคลิปได้ ไลฟ์สดได้ บันทึกภาพในเกมได้ โดยทั้งสองโปรแกรมเนี่ยสามารถกดคีย์ลัดที่ผมบอกไปได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องอยู่ในเกมเท่านั้น จะอัดภาพหน้าจอเดสก์ท็อปก็ได้ โดยดูอย่างทางตัว Microsoft Xbox นี่นะฮะ เราก็สามารถกด Windows G มันก็จะขึ้นฟังก์ชันต่างๆเงี้ย ถ่ายภาพหน้าจอ screenshot ตรงนี้ อัดคลิปย้อนหลัง แล้วก็อัดคลิปตามปกติแบบไม่ย้อนหลัง อัดแล้วก็กดปิด โดยมันสามารถตั้งค่าได้นะฮะ ก็จะเป็นอัดย้อนหลังกี่นาที อัดคลิปแบบปกติเนี่ย นานสุดกี่ชั่วโมง แล้วเราก็สามารถตั้งคีย์ลัดของเราได้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูทางโปรแกรม GeForce Experience กันบ้าง ทางโปรแกรมนี้ก็สามารถทำอะไรได้มากกว่าการอัดคลิปย้อนหลังนะครับ ก็อย่างเช่น มาดูที่การตั้งค่าตรงนี้ เราสามารถที่จะถ่ายทอดสดได้ และเราสามารถที่จะเชื่อมต่อทางตัวโปรแกรมนี้ไปยังโซเชียลมีเดียต่างๆ เผื่อว่าวันไหนเราอยากจะไลฟ์สดให้ทางสื่อนั้นๆดู เราก็สามารถทำได้ โดยผ่านตัวโปรแกรมนี้เลยเหมือนกัน และเราสามารถที่จะบันทึกอย่างปกติก็ได้ screenshot ก็ได้เหมือนกัน โดยอย่าลืมนะครับว่าทั้งสองโปรแกรมเนี่ย มีฟังก์ชันการทำงานที่เหมือนกัน โดยคุณสามารถที่จะเลือกใช้โปรแกรมไหนก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของคุณ คุณอาจจะใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี แต่คุณใช้ Windows สิบ คุณก็สามารถหันไปใช้ Microsoft Xbox ได้ แล้วแต่ความสะดวกของคุณเลย